อ่าวันนี้มาที่เดิมครับ มาเหมือนเดิม คอมพิวเตอร์สามลิตรเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย ที แอล สี่ ถ่ายเฟืองท้ายมีของแถมไหมเนี่ย มาเชลทั้งทีเนี่ย เนี่ยมีของแถมไหม ไม่ไม่ไม่สนอย่างอื่นนะสน มีเคลือบยางมีอะไรด้วยโอ้ครบเว้ย อันนี้กระป๋องใหม่ อันนี้สำหรับรถอะไรเนี่ยโอ้เบนซิน เบนซินสำหรับเบนซินนะครับสูตรนี้นะสำหรับเบนซิน Fuel Save ใครชอบใช้ก็ตัวนี้ก็ใช้ได้นะ Fuel Save นะครับ Fuel Save Fuel Save เอาน้ำมันเกียร์ตัวเดิมมาให้ลุงถ่ายแล้วเนี่ย ตัวเดิม
เออหายไปนานเลยหายเป็นแบบ
เอาก็ผมก็มาใช้บริการลุงจน เอฟ ซี ผมถามว่าอยู่สาขาไหนเออผมก็แนะนำมาให้เยอะอยู่นะ ไม่รู้ว่าเขามาหรือเปล่าเพราะบางคนเขาก็อยู่ไกล เอฟ ซี ผมหลายคน ถึงมาเจอหน้าตาลุงนี่นะครับมาบอกได้เลยว่ามา เอฟ ซี ผมมาได้เลย ไม่ใช่ตาลุงนะ <laughs> ถ่ายกันประจำครับถ่ายไปกันประจำ ผมถ่ายกับลุงน่าจะสามรอบแล้วมั้งสามแล้วแหละสามแล้วสี่แล้วสี่รอบแล้วนะครับมา นี่
นี่นะไม่มีอะไรสะอาดแล้วนะ
ไหน
ใช่ไหม
เนี่ยสะอาดนะครับไม่มีนะไม่มีนะไม่มีเจือปนนะครับไม่มีเจือปน
<laughs>
เนี่ย เอาให้เห็นนะครับ นี่ ต้องตวงก่อนใช่ไหมครับลงตวงนะ
เขาไม่ได้ตวง
ไม่ก็คือก็คือเทเทไว้สำหรับเติม
ใช่
อืม
ทีนี้มันสะดวกกว่า
เอาแต่ก่อนใช้ปั๊มไม่ใช่เหรอลุงใช้ปั๊มดูดเอา
นี่อันนี้อันนี้ก็ต้องปั๊ม
อ๋อปั๊มเหมือนกันใช่ไหม
ต้องต้องต้องเทใส่นี่ก่อนแล้วค่อยปั๊ม
อืม ดูซิว่ามันครบสามลิตรไหม เพราะเขาเขาตวงมาให้สามนะ เทจนกว่ามันจะหมด
ตรงท้ายสี่
ประมาณสี่โดยประมาณ
ใช่ ลงไปเลย
จนกว่าจะหมดนั่นแหละ ไม่ไม่ถึงอะลุงไม่ถึงอะ
เรีย
นี่มันไม่ถึงสาม
นิดหน่อย
ไม่เต็มรอบนี้ไม่เต็ม
นิดหน่อยบุญผิด เพอมันลงไม่หมด
อ๋อ
เพราะว่ากิลอนใหม่ๆอ่ะมันต้องมีติดอยู่ในกิลอน มันจะให้หมดเลยเป็นไปไม่ได้ กิลอน
เรื่องปกติแต่ว่าเออมาถ่ายกับลุงเนี่ยพอผมลองเนี่ยอ่าอ่ามันมีใหญ่ย้อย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 หน่อย
ใช่ ย่อย
<laughs> ย้อยย้อยหน่อยย้อยย้อยหน่อย
ใช่
เออ ครับครับอ๋อมาแล้วครับ น่าจะมาแล้วมั้งอ่ามาแล้วครับ
ได้เพิ่มใช่ไหมคะ
สี่สิบหกลิตรเอ้ยสี่สิบหกคะแนนนะ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะมันบอกห้าห้าแต้มใช่ไหม ทำไมมันไม่มันต้องได้สองร้อยกว่า คอมพิวเตอร์ อ่าลุงบีบขวดได้ไหมบีบแกลลอนไหม
พอดีอะสามลิตรเขาพอดีแหละ อ๋อ
แต่มันไม่ถึงไงก็เลยบอกเอามันสเกลไม่
มันยังมันมันมีติดบ้างเห็นไหม
อ๋อติดใน
มันเยอะ มันนิดหน่อยเห็นไหมเออมันต้องมีติดบ้างของมันจะออกหมด
อืม มีติดบ้างแล้วกว่ามันจะออกหมดอ่าโอเค
อ่า
ไหนให้ลุงแกเช็คหลายอย่างเลยนะวันนี้มา ถ่ายน้ำมันเกียร์ที่ศูนย์เชลนะครับที่พระรามสองนะครับ ตรงนี้นะมีฟู้ดเยอะนะครับ มีน้ำมันเชลพรีเมียม มีอะไรต่างๆ แต่ต้องค่อยไปดูอีกทีให้ลุงดูก่อนว่าอะไรยังไง
ไปวิ่งลุยน้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่ถามว่าลุยไหมลุยลุยบ้างนะ <laughs> ลุยบ้างแล้วก็ล้างอัดฉีดบ้างช่วงล่างอะครับล้างบ้างอะไรมั่ง นี่ผลิตภัณฑ์เชลผมใช้อยู่นะใช้ทุกตัวเลย นะครับใช้ทุกตัวเลยตัวไหนนี่ ตอนนี้เชลหกลิตรนะนี่กำลังเข้านะครับสำหรับคนที่จะมาถ่ายที่ศูนย์เชลไปได้หมดเลยนะครับ โอ้ไอ้แกลลอนนี้มาใหม่เลยใช่ไหมลุง ตัวเนี้ยของเบนซิน
ใช่ตัวเดิมแต่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์ใหม่
สติ๊กเกอร์ใหม่เฉย
ตัวเดิมตัวเดิม
โอ้โห เออผมใช้นี่นี่ที่บ้านผมใช้ตัวนี้อยู่ รถเก่งผมใช้ตัวนี้อยู่
อันนั้น
ใช้อยู่มีรถเก่งด้วย
ตัวเดิมแต่ว่าเป็นสติ๊กเกอร์ใหม่
สติ๊กเกอร์ใหม่
อ่า
อ๋อ
ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แบบเดิมอะไรเดิมๆหมดเดิมทุกอย่าง
เรารู้แล้วเขาบางที
ผมใช้อยู่ไงเพราะว่าผมใช้ไอ้ตัวศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบนี่หาตัวนี้ใช้อยู่ไม่มี
ไปไหนนั่น
Full Safe
ดีเซฟของเรามีเนี่ย
โอ้โหแต่ราคามันเอาเรื่องนะ <laughs> ราคามันเอาเรื่องนะ
แต่ตอนนี้โปรแถมไส้กรองถึงสิ้นเดือนนี้นะคะ
อ๋อ
รวมเซฟอะค่ะ แล้วก็ได้เติมน้ำมันฟรีหนึ่งร้อยบาท
อืมน้อยไปเปล่า <laughs> เอาสักห้าร้อยได้ไหม
โปรยาวสิ้นปีเลยเติมน้ำมัน
<laughs> อืมครับ ให้ลุงแกเช็คให้ เออ รอบนั้นไป ไม่ทันไงถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายหมดแล้วไง อันนี้เอาน้ำมันเกียร์ก่อน มาหาลุงก่อนเออคิดถึงกัน นะครับ
นี่สะอาดเลยเห็นไหมกินเหล็กไม่มีเช็ดยังสะอาดเลย
อ่าสะอาดเยี่ยมนะ
โอ้โหนี่ต้องเช็ดสะอาดไม่ได้แล้วครั้งต่อไปมันต้องดู
ไอ อ่าใช่ เรื่องจริงเรื่องจริง ผมต้องปั๊มไหมเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวปั๊มยังไม่เป็นไรผมรู้
<laughs> นึกว่าจะ
ไอ้นี่ไม่เฟืองมันเล็กนะวะ
ว่าผม สีสีเป็นไงไม่เห็นสีรอบแรก
สีฟุ
สดใสลมบ่อทองเลยใช่ไหมสีเนี่ย แล้วลุงจะมองเห็นได้ไงว่ามันอะไรยังไง
เห็นมันต้องมอง อย่าให้หลุดอย่าให้หลุดข้อใช้ได้นะ ไอ้ตั้งศูนย์แล้วนะ
ทั้งสูตรละ โอเค ต้องค่อยๆปั๊ม ตอนนี้มันอ๋อนี่ไงช่างมือมือฉมังเรามาแล้วเห็นไหม ปั๊ม ปั๊มสี่ลิตร
พูดที่แล้วก็สี่ใช่ไหม
สามจุดห้าหรือเปล่า
เออประมาณนี้
ประมาณนั้นแหละสามจุดห้าเดี๋ยวค่อยคิดราคาใหม่ ว่าสามจุดห้าประมาณนั้นแหละมั้ง ส่วนใหญ่ก็ปั๊มแหละปั๊มเอา สองลิตร
ไม่ได้ปั๊มเร็วนะปั๊มเร็วก็แป๊บเดียวนี่เรา
ต้องค่อยๆไป แต่ก่อนมีสองคนไม่ใช่เหรอครับช่างไปไหนแล้วอ่ะ
อ๋อวันนี้เขาหยุดคนหนึ่ง
อืมมาอยู่ถูกวันด้วยนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าล้นไหมลุง ล้นไหม
อย่างพอดีเลย
ใส่อีกก็ได้มั้งหรือยังไง
สี่ลิตรพอดี
อีกสักหน่อยก็ได้ แต่ทำไมมันไม่ไม่เห็นล้นเลย
อ๋อมันยังไม่ชักสาย อ่าพอดีเลย
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยไหลแล้วมันจะพอดีเข้ามา นี่เห็นไหม
อ๋อมีรูล้นเลย
อ่าล้นแล้ว
ปกติใส่สี่ใช่ไหมรีโว
ได้ สี่ลิตร
ไหนลุงเช็คพวกไอ้ น้ำมันไอ้พวกนั้นให้หน่อย
แต่บีเหรอ
จาระบีใช่เหลือเปล่า
เอาปกติเจ้าบีเต็มเลย
เต็มเลยใช่ไหม
เออยังเป่งออกมาเลย นึกว่าฝาดแล้ว
เพราะเพิ่งเพิ่งไปอัดกับ
อ๋อ
อัดมาไงอัดของศูนย์เชลอะนะตอนเมษา ตอนนั้นกลับไปที่บ้านไม่ทันไงไม่ได้มาเนยไม่ได้มาหาลุงไง
เอาปกตินะ
กิโลไม่ถึง
โอ้โชคปกติดี
โชคมีปัญหาไหม
ยกแน่นปุ๊บเลย
มี เบ้าอะไรอีกอันนี้ไหม ลุง
ลองเปิดไปดู
อ่า มาที่นี่ได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี แล้วเหลือน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์สีน้ำมันเกียร์เป็นไงลุงใสกิ้ง หรือดำ
ดำแล้ว
น้ำมันเกียร์นะ อ่า รีโวก็จะมี ตัว ตัวนี้น่าจะเป็น จี แอล ห้า แปดสิบเก้าสิบ จี แอล ห้า ใช่ไหมลุง
ใช่ถูกต้อง
เออ จี แอล ห้า มาหามาหาแกบ่อย มาที่นี่สามแล้วมั้ง สามรอบ อืมแล้วก็จาระบีเต็มอยู่ใช่ไหมลุง
ครับผม
อ่าโอเค ตามนั้น
เอาหน้านี่ปกติ
ว่าลูกหมากเพิ่งเปลี่ยนไง เพิ่ <laughs> งเปลี่ยนลูกหมากมา
โอ้มาแน่นปึ๊บเลย ต้องเปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตั้งนานแล้วเพราะว่าลูกลูกลูกหมากลูกหมากไอ้กันโคลงมันซึม
อ๋อเดี๋ยวก็ยังใหม่อยู่ อืม
แต่ถามว่ามันแน่นไหมมันแน่นนะลุง
นั่นปึ๊กเลยไม่มีอะไรโยก
แน่นปึ๊กแต่ไม่เป็นไรเลย
นั่นปึ๊ก หมดแล้วกู
ไม่รู้หลุมไม่เคยหยอด <laughs> มีแต่กระลูดอย่างเดียว ไม่หยอดก็ไม่ได้นะหลุมเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้ มาค่ะ
ดูนะครับสีน้ำมันเกียร์นะครับนี่ดู
เกียร์ สายปิง
ใส่นะเออลุง
อันนี้ไม่ใช่มันเกียร์อันนี้ผงท้าย
เออไม่มันใส่กับเกียร์ไงถ้าเป็นวีโก้มันจะเป็นเบอร์เดียวกันได้
ใช่ตัวเดียว เบอร์เดียวกันได้หมดเลย
แต่ถ้าเป็นรีโวโอ้โห แต่ตอนตอนใส่แปดสิบเก้าสิบไปก็โอเคนะก็ถือว่าดี สี่ลิตร อืม โอเค อ๋อก็คือจะดูดใช่ไหมลุง ดูดเข้า แต่ ที่นี่ที่ผมเห็นก็คือ
เออ
อืมใช่
แล้วผม
ผมไปผมไปเจอที่หนึ่งไงไฮโดรลิกไง
ไปอบไปอบรมอะเขายังไม่ให้ใช้เลยให้เด็กมี ไปอบรมเชลเนี่ย
ครับ
เพราะส่วนมากมันจะเป็น
ผม ใช่
แบบปั๊มเก่าแบบ มากแล้วไงของบางบางอย่างมันก็จะชำรุดอะไร
อืม
มีบางปะแก้วอะวันนั้นอะรถตู้ดีๆแล้วลูกค้ารอมาตั้งแต่บ่ายได้กลับนู่นหกโมงเย็นกว่าทุ่มหนึ่งมันเอารถลงไม่ได้อ่ะ
ทำไม อ๋อ
แล้ววันนั้นเป็นวันอาทิตย์อ่ะตามช่างก็ไม่ได้
<laughs>
พอพอตอนที่เขา ได้ช่างมาแล้วอ่ะ
ลูกค้าเดี๋ยวเช็คจับเลยผมคิดไปเลยนะเดี๋ยวผมมา
ได้ได้ครับ
ไปตรงนี้จับจับแต่นี่อย่างเดียวเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมมานั่นเองไปตรง
ครับครับ
เดี๋ยว
อ่า เดี๋ยวนะ อ่านะครับช่วยช่วยกันนิดหนึ่ง ทำงานคนเดียวก็อย่างเงี้ย <laughs> ทำงานคนเดียวก็อย่างเงี้ย ต้องบิดหรือเปล่า
อ๋อไม่ต้องครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอตั้งตรงนี้ไม่ได้เข้า
อ่าบิดบิดข้าง
ไม่ได้ไปไหนแล้วเนี่ย
อืม
ตึ้ง อืมเป็นเรื่อง อืมโอเคนะ
มันจะล็อกได้ไหมล่ะลุง เรียบร้อยนะ มันยังไม่ศูนย์นะ นั่นศูนย์ใช่ไหม
อ่ะปล่อยได้ไม่ได้
อ่า
ได้แล้ว
โอเค อ่า มันไปไหมล่ะ เพราะว่าที่บ้านรถทั้งกระบะตอนเดียว ทั้งเก๋ง ใช้เชลหมดคันนี้ก็ใช้ เชลทั้งหมด ไม่มีอย่างอื่นเลย
โอ้นี่ไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนานๆ
ครับครับไม่ได้มาหลายเดือนแล้ว
นะ
จนผมว่าเอาช่างใหญ่ไปไหนผมว่าอย่างเงี้ย
ว่าได้อยู่ไหมผมว่า หยุดเที่ยวไง
อืมครับ กองเกิงผมก็มีหมดนะมีกองมีอะไรพร้อมหมดผม
อ๋อ กองเอามาเองได้เขาไม่ว่า
กองเอ้ยไม่ใช่ไอ้พวกไอ้กองผ้ากองอะไรผมก็มีหมดอะมีครบ ต้องเอียงแกลลอนหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าไม่ใช่นะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
มองไม่เห็น อันนี้ เออนิดเดียวเอง อ่ะโอเค เดี๋ยวนะ มองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ลูกค้าปล่อยก็ได้ไม่เป็นไร
อย่างเงี้ย อ่ะ ลุงต้องเอาเท้าหนีบครับ อยู่คนเดียวก็อย่างเงี้ยแต่ก่อนมันเป็นถังปั๊มไม่ใช่เหรอครับ
แล้วถามแบบนี้ล่ะ
ประมาณอ่ะ
เราได้ก็ได้นะโอเค มันดูตรงนี้ได้นะ
เอาให้ล้นเลย ล้นแล้วล่ะออกแล้วลุง
พร้อมยัง
ออกแล้วนะ
อ่าโอเค
เหลือน้อยหนึ่ง
ว่าไหนก็ดีแล้ว
อืมพอดี นะครับก็เสร็จสิ้นครับการถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ นะครับก็ถือว่าเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ อืมนะครับในห้องในรถโดยสารผมก็จะอันนี้นะครับราคาก็ไม่แพงนะครับราคาก็ไม่แพง นะครับก็ เช็คแล้วนะครับเรียบร้อยดีนะครับ เหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าเรา อ่ามาถ่ายที่นี่นะครับ เอาให้ล้นเลยเราบอกเอาให้ล้นเลย นะครับยิ่งมีน้ำมันเกียร์เยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ จบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ